พระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัดนี้ถึงอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันเป็นวาระเถลิงศก ซึ่งเป็นการที่ผู้คนต่างหวังจะได้รับพรมงคลกันทั่วหน้า ผู้ปรารถนาความสวัสดีโดยบางคนเข้าใจว่าต้องมีผู้ประสาทพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้ จึงจะเกิดความสวัสดีแก่ตน หากว่าแท้จริงแล้ว พรซึ่งหมายถึงสิ่งประเสริฐดีงามนั้น เป็นสภาวะที่เราทั้งหลายสามารถสรรสร้างให้บังเกิดมีขึ้นได้ด้วยตนเอง เช่น ถ้าประสงค์ผลอันเลิศหรือฐานะอันประเสริฐ ก็ย่อมต้องบำเพ็ญบุญกิริยาด้วยการให้สิ่งอันเลิศ เพื่อเหตุต้นแห่งผลดี จะได้เริ่มบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเองในทันที การบริจาควัตถุปัจจัยแก่ผู้ประสบความทุกข์ยาก เป็นปกติจริยาของคนไทย นับแต่โบราณกาล ดังประจักษ์ได้จากวิกฤตการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองแต่ละครั้ง ล้วนบรรเทาได้เพราะการุณยธรรมของเพื่อนไทย การให้ปันกันนี้เอง ย่อมก่อมิตรภาพและความกลมเกลียวในหมู่คณะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยตลอดมา อย่างไรก็ตาม การให้ยังสามารถเป็นไปโดยหลากหลายวิธี หาได้จำกัดอยู่เพียงที่พัสดุข้าวของเงินทองไม่ หากยังรวมไปถึงการแผ่อภัยทาน คือการให้ความไม่ผูกเวร ไม่ก่อภัย ไม่เบียดเบียน ไม่ริษยาอาฆาต และไม่ประทุษร้ายกันอีกด้วย การให้ในลักษณะนี้สำคัญยิ่งกว่าการให้จตุปัจจัยทั้งมวล เพราะล้วนตั้งต้นจากความสะอาดใสในจิตใจของตน อย่างชนิดที่ไม่ต้องลงทุนลงแรง ไม่ต้องเสียเวลา และไม่จำกัดฐานะ สามารถบำเพ็ญได้ในทุกขณะและในทุกสถาน ขอเพียงแผ่พรหมวิหาร มุ่งดี มุ่งเจริญ มองเพื่อนมนุษย์ด้วยเมตตาธรรม อย่างยุติธรรมเสมอหน้า ผู้กำลังคิดตั้งปณิธานทำความดีในปีใหม่ จึงพึงระลึกไว้เสมอว่า หากท่านมั่นในอุดมการณ์แห่งอภัย ประคับประคองจิตใจให้ถึงพร้อมด้วยอวิหิงสา คือความไม่เบียดเบียนแล้ว บรรดาพรมงคล อันนำมาซึ่งความสุขในชีวิต ย่อมเกิดมีขึ้นโดยไม่ต้องเรียกร้องสิ่งประเสริฐอื่นใดจากภายนอก และพรนั้น ยังอาจเปลี่ยนแปลงศัตรูให้กลับกลายเป็นมิตร ดับเพลิงโกรธที่เผาผลาญชีวิต ให้กลับเป็นฉ่ำเย็นสนิทด้วยน้ำใจไมตรี สมดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ทะทังมิตตานิคันทติ แปลความว่า ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ทุกประการ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่านร่วมกันสร้างสรรค์ จงบันดาลดล ความโสมนัสชุ่มชื่นพระราชหฤทัย ให้บังเกิดมีใน สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ทั้งบันดาลให้สรรพสิริสวัสดิ์และสันติสุข พลันมาสู่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ให้เกิดพิญโยสโมสร ด้วยความสุขเกษมสาร ตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทั่วกันเทอญ